สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะ โหระพานะคะที่แม่วีปลูกไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ตอนแรกๆนะคะก็เขียวงามนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็มาเจอเพลี้ยนะคะโอ้ดำๆเนี่ยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ กัดนะคะกัดใบนะคะ ดูลักษณะนะคะ ตอนแรกเขียวๆอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม พอเพลี้ยลงนะคะนี่ค่ะ เพลี้ยมดแมลงนะคะต่างๆนะคะหนอนนะคะบุ้งนะคะตัวดำๆนะคะ นี่ค่ะคอยมากัดนี่ค่ะ จน ไม่เหลือแล้วนะคะคุณผู้ชม มาดูต้นอื่นอีกนะคะนี่ค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตอนแรกเขียวงามเลยนะคะ นี่ค่ะพวกเพลี้ยพวก หนอนพวกบุ้งนะคะบุ้งดำๆนะคะ มากัดกินนะคะ จะทำให้เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม และนี่เลยนะคะต้นฟักแฟงนะคะที่แม่วีปลูกไว้นะคะ ใบจะเหลืองนะคะใบเนี่ยค่ะ พวกเพลี้ยพวกแมลงพวกหนอนนะคะจะมากัดกินนะคะเนี่ยค่ะ เป็นรูเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะใบเหลืองนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยจะไม่ค่อยโตเลยนะคะเนี่ยเหลืองเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าพืชผักของเรานะคะ เป็นลักษณะนี้อย่างนี้นะคะ แม่วีก็จะมีสูตรนะคะสูตรกำจัดสูตรไล่นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะน้ำขี้เถ้าถ่านนะคะ น้ำขี้เถ้าถ่านนะคะก็จะป้องกันนะคะกำจัดหนอนพวกเพลี้ยไล่เพลี้ยไล่แมลงต่างๆได้นะคะคุณผู้ชม น้ำขี้เถ้าถ่านทำยังไงนะคะน้ำขี้เถ้าถ่านคือ นำขี้เถ้าถ่านนะคะ1ถ้วยนะคะต่อน้ำ1 ลิตรนะคะคุณผู้ชม เราใส่ไว้อย่างนี้นะคะแล้วเราก็ตั้งพักไว้1 คืนนะคะ ให้ตกตะกอนนะคะนี่ค่ะ เราจะใช้แต่น้ำใสๆนะคะคุณผู้ชม ต่อไปน้ำยาล้างจานนะคะน้ำยาล้างจานนะคะก็จะเป็นสารจับใบนะคะ ก็จะเป็นสารจับใบช่วยไล่พวกศัตรูพืชได้เร็วขึ้นนะคะกำจัดเพลี้ยนะคะหนอนแมลงต่างๆนะคะที่มา กัดกินพืชผักของเรานะคะคุณผู้ชม ก็จะมียาสีฟันนะคะนี่ค่ะ ยาสีฟันยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะยาสีฟันก็จะมีส่วนผสมของสมุนไพรนะคะเช่นเกลือนะคะเกลือนะคะก็จะช่วย เกลือนะคะก็จะมีความเค็มนะคะก็จะช่วย ป้องกันนะคะไล่พวกเพลี้ยพวกแมลงได้นะคะ เพราะในเกลือจะมีความเค็มนะคะ จะทำให้ระคายเคืองนะคะผิวของพวก เพลี้ยพวกหนอนพวกแมลงต่างๆได้นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องกรองนะคะกรองน้ำขี้เถ้าถ่านก่อนนะคะเราจะเอาแต่น้ำใสๆนะคะ กรองก่อนค่ะ เมื่อเรากรองเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะคะ ยาสีฟันนะคะเราใส่ยาสีฟันไปเลย เราจะใช้ ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ละลายกับน้ำนะคะ ละลายกับน้ำขี้เถ้าถ่านนะคะ คนให้ละลายให้หมดเลยนะคะคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะคะเราใส่นี่ค่ะน้ำยาล้างจานนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ เป็นสารจับใบนะคะช่วยไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยไล่หนอนได้อย่างดีเลยนะคะคุณผู้ชม บุ้งตัวดำๆนะคะ สามารถไล่ได้เลยนะคะ เราใส่ไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นฟองอย่างนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เรานำมาใส่นี่เลยค่ะป๊อกกี้นะคะ ป๊อกกี้ฉีดพ่นนะคะคุณผู้ชม แม่วีจะใช้แบบนี้นะคะ ใช้หัวป๊อกกี้นะคะ อันนี้จะใส่ปริมาณได้เยอะนะคะแม่วีก็เลยใช้แบบนี้ แล้วก็กรองใส่นี่เลยค่ะเรานำไปฉีดพ่นนะคะ ใช้ขวดแบบนี้ก็จะใช้ได้ปริมาณเยอะนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็นำไปฉีดพ่น พวกเพลี้ยพวกหนอนพวกแมลงพวกบุ้งนะคะบุ้งตัวดำๆนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมดำๆเนี่ยค่ะเราฉีดพ่นเลยนะคะ นี่ค่ะ พืชผักนะคะฉีดเลยนะคะฉีดพ่นเลย นี่เลยค่ะนี่ค่ะ ฉีดให้โดนตัวเลยนะคะนี่คุณผู้ชม นี่เลยค่ะ โอ้เยอะแยะเลยนะคะเนี่ย นี่เลยนะคะคุณผู้ชมดำๆนี่นะคะฉีดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ ฉีดเลยนะคะเนี่ยค่ะ ต้นมะเขือก็ฉีดได้นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะมากัดใบแหว่งใบอะไรนะคะก็ฉีดได้เลยนะคะ ค่ะต้นมะเขือนะคะ ฉีดเลยนะคะนี่ค่ะ กะเพรานะคะพืชผักสวนครัวนะคะ ฉีดได้เลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเพี้ยนะคะเพี้ยแป้งนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะฉีดเลยนะคะ ฉีดเยอะๆเลยนะคะให้โดนตัวนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหเพี้ยเยอะมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้ต้นอะไรนะคะต้นมะละกอนะคะ โอ้โหเพี้ยนะคะใบหงิกใบงอนะคะ พอเพี้ยนะคะมากัดกินนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เราฉีดเลยนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมใบกะเพรานะคะนี่ค่ะดำๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ พวกเพลี้ยนะคะเพลี้ยดำๆนะคะ เนี่ยพืชผักสวนครัวเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ฉีดเลยค่ะผักสวนครัวนะคะฉีดเลยค่ะ ฉีดเต็มๆ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมต้นมะเขือนะคะ กัดจนใบแหว่งเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ พวกบุ้งนะคะ พวกบุ้งพวกหนอนนะคะ เราก็ฉีดเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าคลิปนี้คุณผู้ชมชอบนะคะและมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ วันนี้ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ